Tesla นะคะเป็นบริษัทยานยนต์ไฟฟ้าที่ก่อตั้งเมื่อปี สองพันสาม ค่ะ โดยอีลอน มัสก์ค่ะ บริษัทนะคะจะมุ่งเน้นและพัฒนาเทคโนโลยีนะคะและพัฒนาและนวัตกรรมเพื่อสร้างอนาคตที่ยั่งยืนด้วยพลังงานสะอาดค่ะ นวัตกรรมและเทคโนโลยีของ Tesla นะคะ Tesla ค่ะใช้แบตเตอรี่ ลิเธียมไอออนนะคะที่มีประสิทธิภาพสูงและความปลอดภัยสูง เพื่อให้รถยนต์สามารถวิ่งไกลและประหยัดพลังงานได้เป็นอย่างดีค่ะ Tesla นะคะมีระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ และระบบช่วยคนขับที่ก้าวหน้า เพื่อความปลอดภัยและความสะดวกสบายของผู้ใช้งาน การควบคุมโดยระบบคอมพิวเตอร์นะคะ Tesla ใช้ระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยในการควบคุมและบริหารจัดการรถยนต์ เพื่อให้มีประสิทธิภาพและสามารถรองรับฟีเจอร์ใหม่ๆได้ค่ะ งานวิจัยและพัฒนาของ Tesla นะคะ หนึ่ง การออกแบบ Tesla ใช้การออกแบบที่ทันสมัยและมุ่งเน้นความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สอง การทดสอบ Tesla มีกระบวนการทดสอบอย่างเข้มงวด เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและความปลอดภัยสูง การพัฒนาเทคโนโลยี Tesla นะคะลงทุนในการวิจัยและพัฒนาเพื่อปรับปรุงสร้างนวัตกรรมใหม่ๆอย่างต่อเนื่องค่ะ กระบวนการผลิตและการออกแบบรถ Tesla นะคะ กระบวนการออกแบบค่ะ ใช้เครื่องมือดิจิทัลล้ำสมัย เน้นความยั่งยืนและประสิทธิภาพ ออกแบบเพื่อความปลอดภัยสูง การทดสอบและการตรวจสอบเป็นการทดสอบอย่างเข้มงวดค่ะ ตรวจสอบคุณภาพทุกขั้นตอน ปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัย ในส่วนกระบวนการผลิตนะคะ ใช้เทคโนโลยีอัตโนมัติ และความคล่องตัว เน้นประสิทธิภาพและคุณภาพการผลิต ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ กลยุทธ์ทางการตลาดและการขายของ Tesla นะคะ ก็คือกำหนดราคาที่สามารถแข่งขันได้ค่ะ สอง คือทำการตลาดออนไลน์ สาม การขายโดยตรงสู่ผู้บริโภคค่ะ สี่ แล้วก็มุ่งเน้นการสร้างประสบการณ์ที่ดี การกระจายผลิตภัณฑ์ของ Tesla นะคะ ก็คือจะมีสถานีชาร์จไฟฟ้า ศูนย์จำหน่าย และให้บริการ การนำเข้าและการขนส่งค่ะ ในด้านการบริการลูกค้านะคะ ก็จะมีศูนย์บริการนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า แล้วก็ให้บริการด้านการซ่อมบำรุง มีแอปพลิเคชันนะคะ ลูกค้าของ Tesla ค่ะ สามารถจัดการและก็ติดตามรถของตัวเองผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้เลย การอัปเดตระยะไกลค่ะ Tesla สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์และฟังก์ชันของรถผ่านการอัปเดตระยะไกลได้ สถานีชาร์จ Tesla ติดตั้งสถานีชาร์จไฟฟ้าทั่วโลกค่ะ เพื่อให้ลูกค้าสามารถชาร์จรถได้สะดวก สรุปแล้วก็แนวโน้มของอนาคต Tesla นะคะ ความก้าวหน้าของเทคโนโลยี Tesla มุ่งมั่นในการพัฒนาและนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเพื่อเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมยานยนต์อย่างต่อเนื่อง สอง การขยายตัวทั่วโลก Tesla มีแผนขยายตลาด และการผลิตไปทั่วโลกค่ะ เพื่อให้รถยนต์ไฟฟ้าเข้าถึงผู้บริโภคมากขึ้น สาม ความมุ่งมั่นด้านความยั่งยืน Tesla มีเป้าหมายในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกค่ะ และส่งเสริมพลังงานสะอาดเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนค่ะ ขอบคุณค่ะ